บ่าย 3จะบ่าย 4 โมงแล้วนะครับเพื่อ นะ อัปเดตเรื่องของข้อมูลข่าวสารในการติดตาม กรณีเรื่องของการ รัฐประหารนะครับที่เมียนมาว่า นะครับวันนี้ในช่วงบ่าย มี ความคืบหน้าประการใดบ้าง นะครับ ท่านใดที่นะฟังอยู่ก็ ทักทายกันได้เช่นเดียวกัน ผมไม่รอนะผมพูดไปเลยท่านก็รีรันถ้าใดมาช้าก็เดี๋ยวรีรันฟังฮะ ในช่วงบ่ายนะฮะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับในเรื่องของสถานการณ์ในการรัฐประหารที่เมียนมานะประการแรกนะครับปัญหาภายในที่ก่อนนะครับหลังจากที่ติดตามปรากฏว่าตอนนี้ นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะ ทางด้านของประชาชนชาวเมียนมาเองครับเกิดอาการ อยู่ในช่วงของการวิตกว่า ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนั้น กำลังถูกคุกคามจาก นักโทษ 30,000 คน นะที่ทางด้านของมินอ่องหลาย นะครับได้ปลดปล่อยนักโทษในเรือนจำนะครับ 30,000 กว่าคน นะครับ 30,000 กับคนปลดปล่อยไปทั่วประเทศและนัยยะที่สำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับในการวิพากษ์วิจารณ์ข้อมูลของ สื่อและข้อประชาชน นะครับ มันมีข้อมูลในเชิงลับว่า 30,000 คนที่ออกมานั้น มีข้อตกลงลับอย่างหนึ่ง ข้อตกลงนี้ก็คือว่า นักโทษที่ถูกปล่อยมา 30,000 คนนั้นภารกิจหนึ่งคือก่อกวน นะขัดขวาง ทำให้เกิดความกลัว ทำให้ความรู้สึกว่าความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน นะจำเป็นจะต้องมีการขอความร่วมมือหรือขอความปลอดภัยกับเจ้าที่ทหารหรือเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ของรัฐ ในการที่จะ ดูแลเรื่องของความปลอดภัย การปล่อยนักโทษแบบล้างคุก ของมินอ่องหลายผู้นำทหารพม่าในการก่อรัฐประหารครั้งนี้ มันมีนัยยะเชิงเหตุผลว่าเป็นการปล่อยให้นักโทษเหล่านี้ มาคุกคามเสรีภาพ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนหรือไม่ ทำให้ประชาชนที่ จะออกมาต่อต้านการรัฐประหาร ออกมาขับไล่ ต้องอยู่แบบระแวดระวังตัวกลางคืนก็ไม่รู้ว่า ผู้ร้ายเหล่านี้ หรือเจ้าหน้าที่หรือผู้ร้ายเนี่ย จะ ลักลอบเข้าไปทำร้ายหรือไม่ เข้าไปเผาบ้าน เผาบ้านพักตัวเองหรือเข้าไปลักเล็กขโมยน้อยหรือเข้าไปคุกคามอย่างไรหรือไม่ มันกลายเป็นประเด็นที่ มีการโพสต์การวิจารณ์มาโดยเฉพาะนายแบบชื่อดัง ออกมาโพสต์เลยนะครับว่า ให้ติดตามสถานการณ์และก็รักษาความปลอดภัยของตัวเองให้ดีเพราะตอนนี้ ได้ข้อมูล เชิงประจักษ์ นะครับว่า นักโทษจำนวน 30,000 คนที่ได้รับการปล่อยมาในช่วงของ รัฐบาลทหารพม่านั้น เข้า มายึดอำนาจจากรัฐบาลของนางองซานซูจี การปล่อยนักโทษ 30,000 คนมานั้นมีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญ นะฮะอย่างน้อยมีคน 30,000 คนคอยคุกคามก่อความเดือดร้อนรำคาญ ทำให้ประชาชนนั้นอยู่ไม่เป็นสุขไม่กล้าที่จะออกมาจาก ภายนอกอาคารหรือภายนอกบ้านเรือนเพื่อมาประท้วง นะฮะ แต่ทีนี้ ปัญหาก็คือว่า หลังจากที่สถานการณ์การตัดอินเทอร์เน็ต ตัดโทรศัพท์ นะทำให้ท่านผู้ฟัง ทำให้สถานการณ์ในการสื่อสารของประชาชนยากลำบาก นะยากลำบาก คือเทคนิคนี้เป็นเทคนิคของคอมมิวนิสต์อยู่แล้ว <laughs> เป็นเทคนิคของ เผด็จการทหารอยู่แล้วที่จะใช้เทคนิคนี้เพื่อ ทำให้ นะ คู่ก็จะมองการรัฐประหารนี่มองประชาชนเป็นคู่อริเลยนะท่านผู้ฟัง มองพลเรือนเป็นคู่อริและต้องควบคุม ให้ได้ ต้องไปเหยียบต้องไปกดให้ได้ถ้ากดไม่ได้วันนี้ก็จะออกมีการมาต่อสู้ออกมาขัดขวางออกมาโต้แย้ง กลายเป็นนะครับประเด็นของการนองเลือดที่เกิดขึ้นในอนาคต เพราะยิ่งนองเลือดความชอบธรรมมันก็จะไม่มีจริงๆการรัฐประหารจะไม่มีความชอบธรรมอยู่แล้ว ท่านผู้ฟัง ใครอ้างรัฐประหารมีความชอบธรรม เหมือนกับสื่อ เยปอง อัญชลีไพรีรักษ์บอกว่าประเทศตั้งปี2557ประเทศไทยไม่ใช่รัฐประหาร ผมพูดแล้วขำ ขำกลิ้ง นะ เป็นไปได้เหรอเนี่ย นั่นเขาเรียกกันรัฐประหารนะครับเยปองเยอัญชลีไพรีรัตน์ที่คุณบอกว่าไม่ใช่การรัฐประหารนั้นนะ ไม่รู้ไป นะเมากาวที่ไหนมาหรือเปล่า <laughs> วางถุงกาวแล้วนั่งคุยกันก่อนก็ได้อันนี้เป็นการอุปมาอุปไมยนะครับไม่ได้ไปบอกเทียบว่า คุณนั้นไปดมกาวมานะเป็นการอุปมาอุปไมย นะครับว่าเข้าใจอะไรหรือเปล่านะ ทีนี้ มุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ การรัฐประหารครั้งนี้นะครับ ปรากฏว่า กำลังทหารไม่ใช่กำลังทหารของ กองทัพเนี่ยต้องไปสู้รบปรบมือกับกองทหารของกลุ่มชนกลุ่มน้อย นะครับเพราะมีการประกาศ3นิ้ว ไม่ยอมรับการรัฐประหารแล้วก็ออกมาต่อต้านแล้วก็มีการปะทะต่อสู้กันนะครับมีผู้เสียชีวิต นะครับดังนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ การรับมือ หลายด้าน นะครับก็เกิดขึ้นตามมาเช่นเดียวกันต้องติดตามนะผมเชื่อว่า ภายใน 2-3 เดือนนี้ไม่น่าจะ ยังจะต้องปะทะกันอยู่ <coughs> 2 เดือน เดือนนี้คอยดูถึงสิ้นเดือนนี้ว่า ความเข้มข้นในการที่จะออกมา เรียกร้อง ความเข้มข้นในการที่จะกระชับวงล้อม หรือปราบประชาชนนั้น จะมีมากน้อยขนาดไหน จะมีมากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องติดตามดูนะครับเพราะสถานการณ์ที่มันออกหัวออกก้อยได้ตลอดพร้อมที่จะปราบปรามพร้อมที่จะเข่นฆ่าประชาชนเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ประชาชน <coughs> ของเมียนมา <coughs> ก็ไป พร้อมจะต่อสู้ เพราะถ้าไม่สู้ เขาก็จะถดถอยไปอยู่ ในระบบเดิม <coughs> ซึ่งเขากลัวนักกลัวหนาว่า จะส่งผลต่ออนาคต ส่งผลต่อปากท้องส่งผลต่อสิทธิเสรีภาพของเขาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ติดตามดูนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ สหประชาชาติมีการจะเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่ง มีเรื่องของการที่จะ ดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้นกับ ทางด้านของผู้นำทหารในการก่อ รัฐประหารครั้งนี้ นะติดตามดูนะฮะก็ ให้กำลังใจไป กับพลเมืองชาวเมียนมา ต่อสู้สลัดปลดแอก ถ้าไม่สู้ <coughs> ดูตัวอย่างประเทศไทยไว้ นะถ้าไม่สู้ดูตัวอย่างประเทศไทยไว้เช่นเดียวกัน อ่ะ จะได้มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะวันนี้เริ่มเสียงไม่ไหวแล้ว แอร์เยอะครับแอร์หนักไป มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะถ้าไม่มีก็ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งเพราะว่า เตรียมตัวนะครับนี้ เดี๋ยวมีอะไรมาเนี่ย โอเคนะครับขออนุญาตท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังก่อนนะครับสวัสดีครับ อ๋อลืมไป ว่าจะลาไปพอดีเมื่อสักครู่นะฮะผมจัด รายการนะครับบันทึกเทปนะแต่ทำเป็นวิดีโอนะฮะ เรื่องของกรณีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อ เศรษฐกิจและสังคม มีคำร้องให้ศาล นะครับปิด URL 3 ลิงก์ ก็คือ Facebook Live ของ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ วิดีโอที่เผยแพร่ใน YouTube และก็เว็บไซต์ของคณะก้าวหน้าที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ การจัดหาโควิด วัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่ง ก็มีบทความเรามีผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า นี่คือการที่ศาล ยกคำร้อง ถือว่าเป็น คำวินิจฉัยของศาลกับการสร้าง บรรทัดฐานใหม่ ผมก็จะทำคลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วฮะประมาณ15 นาที อธิบายว่ามันไม่ใช่เรื่องของ บรรทัดฐานใหม่ เพราะระบบการปกครองอะผมว่าด้วย process ใหญ่ก่อน ระบบกฎหมายมันจะมีอยู่2ระบบ นะในโลกนี้ คือระบบ common law กับระบบ civil law นะ civil law คือระบบประมวลกฎหมาย นะฮะหรือ ประมวลกฎหมายฮะที่เราดูคือระบบประมวลกฎหมาย ทีนี้การวินิจฉัยถ้าเป็น common law เนี่ย คำวินิจฉัยของศาล นะครับศาลสูงเนี่ย จะเป็น กฎหมายถือว่าเป็นกฎหมายและให้ศาลล่างนั้น ที่มีข้อเท็จจริงเดียวกันเนี่ย จะต้องไปฮะ จะต้องไป นำมาใช้ในเคส ที่มีข้อเท็จจริงเดียวกัน <coughs> แต่ในกรณีเรื่องของ การปกครองแบบระบบกฎหมายที่เป็นแบบ civil law นั้น คำวินิจฉัยของศาลสูงนั้นไม่ได้เป็นกฎหมายใหม่และก็ไม่ได้มา strict บังคับให้ศาลนั้น จะต้องเดินแนวทางเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีข้อเท็จจริงเดียวกัน เพราะความอิสระ ของผู้พิพากษามีกว่า แต่ทีนี้ ถามว่าคำวินิจฉัยของศาลฎีกาเนี่ย มันก็เป็นในลักษณะที่มองแล้วว่าศาลสูงนี่มีประสบการณ์ <laughs> เดี๋ยววัคซีนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตามคลิปแล้วมันมากนะ ศาลสูงจะมีประสบการณ์นะครับก็เป็นแนวทางให้กับศาลล่างนั้น เอาไปศึกษาได้แต่ไม่เป็นข้อบังคับ จะต้องไปเป็น ปฏิบัติในแนวทางเดียวกัน ดังนั้นในคดีคำร้องขอปิด URL 3 ลิงก์ ในเคสใหม่ ศาลอาจจะสั่งปิดก็ได้ นี่คือเพราะมัน การปกครองไทยของไทยมันเป็นระบบ civil law ดังนั้น คำวินิจฉัยของศาลในการ พิจารณาเรื่องของการปิด3ลิงก์นั้นถึงแม้ว่าจะยกคำร้องไป แต่โอกาสหน้า ถ้ามีในลักษณะข้อเท็จจริงเดียวกันเนี่ย ศาล อาจจะเห็นชอบกับแต่นั้นของกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้ นี่คือความ เรียกว่าระบบกฎหมายที่เขา ใช้กันอยู่ทั้งสองระบบก็ผมบันทึกเทปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็มา ถ่ายทอดแล้วก็เล่าให้ฟัง วันนี้ท่านได้ติดตาม ช่วงของการ อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ผมก็ติดตามนะครับติดตามอย่างต่อเนื่องเลยนะทำงานไปด้วยก็หูฟังไปด้วย เมื่อไหร่ ประเทศไทยจะได้ฉีดวัคซีนโอเห็นท่านสสก้าวไกลทำงานนำข้อมูลมาแล้วโอ้ ไปตรงเป๊ะเลยนะฮะข้อมูลชัดเจนเลยนะครับว่า ปัญหา ของระบบ อยู่ที่การบริหารจัดการของรัฐบาล นะ วัคซีนฟรี ในโครงการโควัค ยังพลาดโอกาสของฟรีที่ สหประชาชาติโดย WHO เนี่ยจัดให้กับทางด้านของประเทศ เกือบทุกประเทศที่เสียค่าสมาชิกเพราะค่าสมาชิกการเป็น WHO เนี่ย นะมันจะมีทั้งสมาชิกที่เป็นบังคับ โดย วิเคราะห์หรือยึดตามระบบ GDP ของประเทศนั้น จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการเป็นสมาชิกเท่าไหร่เพราะเราจ่ายอยู่แล้ว ส่วนรายได้ที่2เนี่ยเป็นรายได้จากเงินบริจาค ซึ่งมีปัญหากรณีที่ทางด้านของอเมริกานั้น จะไม่จ่ายค่าเงินบริจาคเพราะเชื่อว่าการบริหารภายในองค์กรของ WHO นั้นมีปัญหา ที่ อาจจะมองว่าจีนนั้นเข้าไปยุ่มย่าม บริหารจัดการหรือเจ้ากี้เจ้าการในการที่จะจัดการใน WHO จึงทำให้ทรัมป์ในยุคนั้น นะครับอเมริกานะครับโดยทรัมป์ จึงประกาศว่าจะเอาตัวเองนั้นออกจาก WHO ซึ่งมีผล1ปีในเดือน กันยายนปีนี้ แต่พอโจไบเดนมาบอกว่าไม่เอา จะขอคืนกลับเข้าเป็น สมาชิกใน WHO ต่อ เพราะว่ามันเป็นความร่วมมือถ้าออกเมื่อไหร่จีนเข้ามีอิทธิพลทันทีเลยนะ ถ้าออกเมื่อไหร่นะจีนมีอิทธิพลจีนยิ้มเลยนะครับเพราะว่าองค์กรนี้ฉันยึดละ <laughs> องค์กรนี้ฉันยึดแล้ว นะโอเคผมเป็นนิมิตหมายดีนะที่ทางด้านของโจไบเดนที่จะนำอเมริกาเข้าไปสู่ WHO นะถึงแม้ก็ เราจะเห็นว่า นะครับ การบริหารจัดการภายในนะครับของใน ดร.เทดรอสเนี่ยจะมีปัญหาใน เรื่องของโครงสร้างภายในของ WHO ก็ตาม แต่ก็ไม่เห็นด้วยที่อเมริกาเนี่ยจะ ขอลาออก จากการเป็นสมาชิกเพราะไม่เห็นด้วยนะครับมันต้องมีการคานกันอยู่ คุณต้องเชื่อว่าในระบบเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ เทคโนโลยี คิดค้นวัคซีนหรือว่ายารักษาโรคอะไรทั้งหลายเนี่ย ประเทศใหญ่ๆ เขามีเรื่องของเทคโนโลยีมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะผลิตได้อยู่แล้ว แต่การมีสองประเทศสองยักษ์ใหญ่มาคานกัน ในองค์กรเนี่ยมันทำให้ประเทศเล็กๆได้ประโยชน์ แต่ถ้ามันอยู่ในน้ำมือของประเทศใดประเทศหนึ่ง นะผลประโยชน์ที่ตามมา มันก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับประเทศนั้นนะดังนั้นโอเค วัคซีน จะได้มาฉีดเมื่อไหร่ จริงๆงบประมาณนะหรือว่าโครงการวัคซีนแบบรถขายโอ่งเนี่ย คนไทยจะได้ฉีดวัคซีนในปี 2566 นะ ปี 66 นี้ถึงได้ฉีดวัคซีนกัน แต่ทีนี้เมื่อมันมีเรื่องของ การระบาดของโควิด -19 รอบที่ 2 มีเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับที่มีเชื้อเข้ามา มีเรื่องของบ่อน ที่เป็นตัวคลัสเตอร์ ตัวแพร่ ก็เลยทำให้ประชาชนนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของที่บ้านใกล้เรือนเคียงในอาเซียนมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่เมื่อหันดูประเทศไทยอ้าว มันเกิดอะไรขึ้น วัคซีนอยู่ไหน ก็เลยทำให้การร่นจากวัคซีนรถขายโอ่งปีงบประมาณ 2566 เลื่อนมาอยู่ปี 2564 แต่ที่นี้ปัญหาที่เลื่อนมาแล้วท่านผู้ฟัง วัคซีนมันจะได้ดังใจเราไหม ซีราบอกว่าถ้าเลื่อนแบบนี้ไม่ได้ นะครับเป็นการลักษณะที่คุณเขียน คุณทำสัญญาทำอะไรกันไว้แล้วคุณจะมาเลื่อนมาไม่ได้ พอเลื่อนไม่ได้นะครับนัยยะที่สำคัญก็คืออะไรปะ ต้องไปใช้บริการวัคซีนของชิโนแวคของจีน ซึ่งท่านที่เคยติดตามรายการผมที่ผมนำเสนอว่า ชิโนแวคเนี่ยเรื่องของผลการทดลองหรือประสิทธิภาพนั้น ยังถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องของ มาตรฐาน นะ ที่ผมนำเสนอไปแล้วนะ ดังนั้น กรณีที่ชิโนแวคเข้ามา <laughs> ยังเป็นประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นว่า มันเป็นยังไงล่ะเพราะ CP เข้าไปถือหุ้น 15% กับบริษัทผลิตวัคซีนเนี่ยชิโนแวคเนี่ย แล้วทำไมเร่งรัดตัดตอนไรเกิดปัญหาต้องเร่งรัดในการซื้อวัคซีนตัวนี้เข้ามาทั้งที่งบประมาณปี 66 เนี่ยกำหนดไว้ นะครับว่าจะต้องซื้อวัคซีนมาฉีดให้คนไทย นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศนี้ว่า ทำไมเร่งรัดมันมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า นะแล้วก็มาตรฐานของ วัคซีน นะครับที่มีผลการประเมินการหยุดเรื่องของการทดสอบเรื่องอะไรนะโอ้โหนะ ติดตามดูฮะเรื่องนี้ สวัสดีคนรักแมวด้วยนะครับสวัสดีด้วย นะครับก็ มันเป็นวิบากกรรมของคนไทยนะ คือคนที่เชียร์ก็เชียร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับไม่ดูข้อเท็จจริงไม่ดูอะไรเลย นะ ดังนั้นต้องติดตามดูนะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเรื่องของวัคซีนเรื่องของอนาคตของประเทศนะครับ ท่านใดอยู่ภูเก็ตนะครับวันจันทร์อังคารเจอผมที่ภูเก็ตนะฮะ ก็ จะไปจัดรายการที่นั่น พอดีมีภารกิจราชการที่ภูเก็ต นะครับก็จะไปจัด นะฮะที่นั่นเลยฮะ แล้วก็อาจจะไลฟ์สดที่ภูเก็ตเลยนะครับดูบรรยากาศครับก็ติดตามดูนะฮะ ที่ครบยังไม่บอกสถานที่นะครับกลัวคนไปดักตีหัว <laughs> เนี่ยท่านไม่ดักตีหัวนะ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรกับเวลานะครับจะต้อง เก็บสัมภาระแล้วก็นั่งตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วก็จะยิงวิดีโอเข้าไปเลยนะครับ วันนี้กระผม ขอลาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ พบกันใหม่เป็นพรุ่งนี้วันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ